สนับสนุนโดย ยาหม่องตาถ้วยทอง มิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัว โสมเกาหลีตังกุยจับ เติมพลังให้คึกคักตลอดวัน เครื่องดื่มน้ำนมมะพร้าวเยเปยเซียงหอมมันอร่อยมีประโยชน์นำเข้าจากประเทศจีนติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า แปด สอง สอง สอง
มาชมมวยคู่ที่สี่กันต่อเลยนะครับ
แพะสายสี่แต่ถ้าเก๋าไซไอนี่นะไอ้เจ้าเหลนน้ำแข็งเนี่ย
กับ เลนน้ำแข็งเลนน้ำแข็ง
แม่เจอพิชิตชัยไปแล้วบอกสั่นหัวอีกแล้วมั้ง <laughs> เหลนน้ำแข็งนะครับ
ครับ
เก๋าไซไอเก๋าไซไอนะครับ
อ่ะ ก็ฟอร์มหลังของเสือขาวแพ้คะแนนรุ่งราวี ศักดิ์อินเตอร์ คู่นี้อยู่ในชุดเดียวกับ คู่ชิงแชมป์นะครับ แม่น่าติดตามครับสำหรับฟอร์มของก้องมงคลพี่ปะ มาต่อย ไทยรัฐทีวีเนี่ยโอ้โหโชว์ฟอร์มยิ่งชกยิ่งเก่งอ่ะ
มันหลายคนบอกว่ามวยคู่นี้มันไม่น่ามาแพ้กันขาดอย่างนี้เนาะ
เออ ครับ
เพราะมันเบียดมากเนาะสุดยอดมวยเด็ก
สามยกเบียด
เออ
อ่ามาจากยกสี่
ไปเลย
ครับ
ไม่น่าเชื่อนะ สี่สิบเจ็ด ห้าสิบสามท่านเลย
ครับ ฮะ
อ่าเอามาดูมวยคู่นี้ครับ
เนี่ย ชุดชุดเดียวกัน
อ่า
เนี่ยชุดชุดอยู่ชุดเดียวกัน ครับ
แดงอาจจะตัวเล็กกว่านิดนึงนะ เสือมณีKaewsamrit ลูกศิษย์ศรีเมือง นี่เสือขาว วินอุบล เป็นมวยซ้ายทั้งคู่
กรรมการบนเวทีชัยยุทธขำนเรศ ให้คะแนนด้านล่างปรีชาสาวิกันธงชัยดำรงกิจพินิกุลและชุมพลอินตยศ
มาถือว่าเป็นการ โต้เหลี่ยมชิงจังหวะอีกคู่หนึ่งครับ ซ้ายเนียนตา คือฝ่ายแดงนะ ลูกศิษย์ของศรีเมือง ศรีเมืองวันนี้ให้ลูกชายคุมมานะ
น้องเอ็ม
อ่าน้องเอ็มน้องเอ็มคุมมา
น้องเอ็มคุมมาครับ
ซ้ายเตะซ้ายเตะ
ซ้ายเจอซ้ายอีกแล้ว
ชกกันลำบากนิดนึง หาเหลี่ยมหานี่ครับแข้งเจอหมัดหน้าหงายหน้าแงนหน้าสะบัดแล้วครับ ยี่ห้อของแก้วสำริดนี่เขาจะเน้นที่หมัดนะส่วนมากนะ
อ่ะ
จะเน้นหมัด
ก็อนุวัฒน์ไงอนุวัฒน์
อ่า
เป็นแม่แบบ ครับ ยอดดอยพี่ป่าอีกคนหนึ่งยอดดอย
อ่า เออแล้วไปไหนล่ะ
ฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
เดี๋ยวกลับมานะ
<laughs> เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ครับ
อ้าวดูครับตอนนี้มา อ่านใจกันนิดนึง ยังอีกยาวหนทางไปสู่เส้นชัยยังอีกไกลนะ นี่เป็นเพียงปลายยกหนึ่งเท่านั้นนี่ครับต่างฝ่ายต่างแลกแข้งเสียงดังฟังชัดครับมวยเด็กๆเล็กๆร้อยห้าปอนด์ โยกไปโยกมาขยับมา ชิงเหลี่ยมชิงจังหวะแข้งซ้ายเตะโต้ไม่โต้หมัดซัดหนึ่งสอง บอกแล้วว่าแก้วสำริดจะเน้นที่หมัดเป็นหลักนะครับ
ครับ
แต่ว่ารายนี้ถือว่าเป็นมวยที่มีแข้งซ้ายเตะได้เฉียบนะเสือมณี
น้ำเงินนี่มาไกลเลยนะครับ จากอุบล
โอ้โหพูดถึงอุบลในอดีตมวยเอกอีกอยู่ในสายวันทรงชัยเยอะเลยอาจารย์ อาพจน์วงเมืองจันทร์เฮสกลพวกนี้นะจากอุบลทั้งนั้นเลยอ่ะ
อาจารย์พจน์อาจารย์พจน์ อ่าครับ ใช่ครับ
มวยเอกทั้งสิ้นเลยนะ
พวกหนึ่งอุบลพวกโอโรโน่ลำน้ำมูล
อ่า นั่นล่ะอุบลอุบลทั้งนั้น
อ่า
เมืองมวยเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
แต่พูดถึงว่าเมืองมวยยังยังแพ้จังหวัดบุรีรัมย์นะ
ใช่ครับ
มีมวยเอกทุกยุคทุกสมัยบุรีรัมย์
ครับ
นี่ปลายยกแรกนะครับ กรรมการชัยยุทธขำนเรศ พยายามเจาะยางไปเรื่อยครับ เสือมณี นี่คือเสือมณีฝ่ายแดงเสือขาวฝ่ายน้ำเงินถ้าเสือสิบเอ็ดตัวเฮียสุจิน ในห้างในห้าง จากสระบุรี
ก็เป็นผู้ให้สนับสนุนรายการของเรานะครับ
อ่า
ผู้ใหญ่ใจดีครับในห้างเสือ บอกว่าวันทรงชัยไปที่ไหนต้องไปกับวันทรงชัย ทุกที่นะครับ ซ้ายด่วนซ้าย หมดยกที่หนึ่ง
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มจัสซ่าโซดากลิ่นผลไม้สดชื่นโดนใจ บริษัทฮีโร่ไมซินฟาร์มาจำกัดเครื่องหมายการค้าตรานักสู้วัวกระทิง
ครับขอบคุณบริษัท วี พี ไอ Industry ผลิตและจัดจำหน่ายฉนวนกันความร้อน อี พี อี Form คุณภาพดีราคายุติธรรม สเตย์คลีน ครีมทำความสะอาดอเนกประสงค์ ยาดมโป๊ยเซียนโดยนายแพทย์วรวีล่าบุญทรัพย์ แอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นท้อง เครื่องดื่มน้ำนมมะพร้าวเยเปยเชียง หอมมีประโยชน์นำเข้าจากประเทศจีนโดยคุณหลินเหวย ขอบคุณครับ สู้กันต่อยกที่สอง มวยคู่สี่ครับ ฝ่ายแดงเสือมณี แก้วสัมฤทธิ์ลูกศิษย์ขุนศรีเมือง น้ำเงินเสือขาววินอุบล มวยเก่งจากอุบลครับ
แม่รูปร่างโครงสร้างนี่ดีเหลือเกินนะทางด้านฝ่ายน้ำเงิน แล้วมวยซ้ายด้วยซ้ายจัดจ้านนะโยกขยับมาเจอแข้งซ้ายโต้ด้วยซ้ายคืนเช่นเดียวกันนะครับ เสือไหนจะแน่กว่ากัน ใครจะเป็นเสือกระดาษเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวต้องดูนะ อ้าวใครนี่ครับนี่ครับสวนด้วยหมัดซ้ายแข้งซ้ายเตะติดบัง เดินเข้าหาตัดล่างแล้วหมัดมีเสริมด้วยหมัดซ้าย อ้าวเสือมณีเอาอย่างนี้มวยทรงนี้ต้องกินกันที่การฟิตซ้อมแล้วครับคุณผู้ชม
ครับ เสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้ แต่เสือสิบเอ็ดตัวเนี่ยอยู่ในโหลเดียวกันได้พี่ปะ <laughs> ในห้างเสือว่ามาครับ
ไอ้ของดีด้วยนะ
ใช่ใช่ครับ
อ่า เปี้ยงครับนี่หน้าหงายหน้าหงายเจอหมัดเหมือนกันมัวแต่ระวังแข้งแข้งซ้ายคอยเตะ ยังไงสีเมืองสิงห์สมเงินลูกชายสีเมืองสั่งเดินแล้วสั่งเดินเลย
เอาละครับ ลุยเลยครับลุยเลย ยิงหมัดอัดแข้ง บรรเลงเพลงแข้งซ้ายเจอซ้าย เนี่ยขยับ สร้างจังหวะ ดูว่าท้ายๆไปปลายครับเบียดไปเบียดมาโดนต่อโดนแล้วใครจะยุบใครจะย่น ตอนนี้ยังมองไม่ออกนะครับมองไม่ออก
เปี้ยงครับงัดศอกงัดศอก ซ้าย มวยที่ในอดีตที่มีแข้งซ้ายเตะแข้งเดียวนี่ชนะตลอดก็มีนะ
ครับ
พุทธาน้อยเจ้าหมูเนี่ยนะ
อ่านะเจ้าหมูแข้งทองครับน้ำหมูแข้งทอง
อ่าไอไอสาธิตเปรมชัยอีกตัวนะเน้นแข้งซ้ายอย่างเดียวเลย
ครับ สายอย่างเดียว
อ่า อ่ามาดูถ้าใครเน้นที่แข้งซ้ายอย่างเดียว อ่าไว้ไงวงในตีกันยังไม่ได้ยังต้องลุ้นกันต่อไปไปแล้วครับคุณผู้ชมอีกหลายยกอีกหลายยก
ครับ สถานการณ์ยัง ห้าสิบห้าสิบครับ โอ้ยซ้ายของเสือขาว เสือมณีก็โต้ด้วยหมัดครับ ตัดล่าง ขยับ ซ้ายเนี่ยยิงหมัดคืนมาครับเสือมณี จับ ใน ต่างฝ่ายต่างไล่แขนเสือขาวยกเข่ามาหนึ่งดอก
เอาละครับตัวเล็กจะตีตัวใหญ่ได้หรือเปล่านะครับ ยี่ห้อของแก้วสัมฤทธิ์ก็เป็นที่ทราบอยู่แล้วความเชื่อถือสูงครับ เป็นที่ยอมรับของบรรดาพี่น้องแฟนมวยเพราะเดี๋ยวนี้สมัยโอ้โหเจอหมัดซ้ายหน้าหงายนั่งเอาเจอแข้งซ้ายบ้าง เอาละครับลุ้นกันที่ว่าใครยุบใครย่นเท่านั้นละครับวัดกันที่การฟิตซ้อมความเป็นอยู่การฟิตซ้อมใครเหี่ยวนี่แหละครับ ความมาตรฐานของค่ายมวยต้องวัดกันตรงนั้นด้วย
นะนี่สายเลือดของ ศึกวันทรงชัยครับ นักชกรุ่นใหม่ๆอนาคตไกลครับถ้าไม่ออกนอกลู่นอกทางนะพี่ป่านะ
อืม
พวกนี้อนาคตไกลทั้งสิ้นครับหมดยกที่สอง
สนับสนุนโดย บริษัทฮีโร่ไมซินฟาร์มาจำกัด เครื่องหมายการค้าตรานักสู้วัวกระทิง
ช่วงพักยกสองครับ กำลังจะขึ้นยกสาม ทีมงานของแก้วสัมฤทธิ์ครับ ช่วยกันแก้เกม ดูภาพช้ายกสอง ซ้ายดวลซ้าย เสือมณีนี่มีหมัดเสริมครับ
อ้าวเสียงกิ่งระฆังดังพี่เลี้ยงลงครับ ยกที่สาม ของมวยคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับฝ่ายแดงเสือมณีKaewsamrit ลูกศิษย์ศรีเมืองสิงห์สวนเงินซึ่งอดีตนี่เขามีมวยเอกเต็มค่ายนะ
ฮะ
ศรีเมือง
อนุวัฒน์วัชรชัย
อ่า อ่าน้ำเงินนี่ก็คือเสือขาวจากอุบล ลูกศิษย์ของเสียวินอุบล วงในปั๊มเค้นเน้นมาวัดกันที่พละกำลังวัดกันที่ลูกเสียดสีครับโดนไปโดนมาแล้วใครจะยุบแล้วครับตอนนี้เปิดเอาไม่หนีไม่หนีแล้วเสือขาวไม่หนีขยับเดินขยับเดินบ้าง
ครับ ตะครุบเลยเสือขาวตะครุบอ่ะ เน้นวงในวางแข้งขวา จับเข่า นี่ครับ ล็อกแขนครับเสือขาวล็อกแขน
มาถึงตรงนี้สถานการณ์ภายในเวทีมวย ธนากรสเตเดียมนี่นะ ฮือฮาอีกคู่หนึ่งครับ ของการถ่ายทอดในวันนี้ยอดมวยวันทรงชัย
วงในก็ต้อง ตีเข่าสู้นะครับเสือมณี เสือขาวซ้ายเสือมณีซ้าย เสือขาวลุย วงในจับจับแล้ว ขึ้นเข่า
เรียกว่าความวุ่นวายเกิดขึ้นครับถ้าเกมมวยออกมาในรูปแบบนี้นะ ยังรอรออยู่ วงในในไม่เสียเปรียบ ดักแทงตีไปเรื่อยครับเสือขาว เสือมณีว่ายังไง พยายามโต้ดึงเหลี่ยมเอาละครับอย่างนี้เฮลโลสารพาเฮฮากันทั่วล็อกครับคุณผู้ชม
ครับพอยกนี้เสือขาวบอมเข่าครับ เสือมณีแก้ด้วยศอก วงในก็ตีตีเข่าสู้ครับเสือมณี
มามาเน้นที่วงในเลยนะครับ เดินด้วยความมั่นใจครับเสือขาว เสือคุณภาพหรือไม่ครับเจอแข้งซ้าย มีศอกมาเสริมสลับไปเรื่อย
ครับล็อกปั้มไล่แขน
ขยับเดิน ด็อกเตอร์พงศ์บุรีลำสั่งโอ้โหแข้งซ้ายหน้าเตะลูกนี้ เตะได้หนักเตะได้แรงครับแข้งซ้าย รับบ่อยๆรับเยอะๆอย่างนี้แล้วก็สถานการณ์ไม่ดีไม่สวยนะครับลูกศิษย์ของศรีเมือง
พยายามใช้หมัดมาสู้นะครับเสือมณี ฝ่ายแดง แต่วงในครับดูว่ายกนี้ พลังเข่าของเสือขาวนี่ดูดีนะครับ พยายามหาช่องตีไปเรื่อยนะครับเสือขาว
ตอนนี้วัดกันที่การยืนระยะแล้วครับ มวยแบบนี้การฟิตซ้อมการยืนระยะ ก็โหยซ้ายเม็ดนี้หนักแรงเหลือเกินนะ เสือมณี มามันนานๆเตะแล้วมันเตะแต่ละดอกสะอึกสะอื้นนะ
เสือขาวนี่ต้องเข้านะครับไม่เข้าไม่ได้ครับ ไม่เข้าเดี๋ยวโดนซ้าย โดนซ้ายอีกแล้วเตะเขาแต่เป็นเสียหลักครับ
วงในวงในวงในพยายามลุ้นใน ลุ้นในพละกำลังของคุณต้องคงเส้นคงวาด้วยนะในช่วงปลายยก หมดยกครับหมดยก
สนับสนุนโดย ยาหม่องตาถ้วยทองมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัว
ช่วงพักยกสามครับ กำลังขึ้นยกสี่ นี่ทีมงานของคุณศรีเมืองครับน้องเอ็ม ให้น้ำ ทางด้านเสือมณีครับ
อืม
ซ้ายแรงซ้ายหนักครับแม่นยำด้วย
มันจ้องนะ นานๆเตะแต่มันเตะเอาเนื้อๆเลยเปรี้ยงเลยแข้งซ้าย
ใช่ เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงฮะ
เสือมณี ถ้าเสือขาวถ้าพูดถึงเสือขาวในอดีตนี่เขาดังนะเสือขาวอ่ะ <laughs> เสือเสือตัวจริงนะเสือขาวในอดีตนะ อ่า เอาละมาลุ้นเกมกันต่อในยกที่สี่ครับคุณผู้ชม แดงเสือมณี น้ำเงินเสือขาวทีมงานสั่งเน้นในอย่างเดียวแล้วติดในเกาะมาเกาะแล้วตีได้หรือเปล่าพลิกเหลี่ยมมาติดเชือกซะก่อนนะครับ
ครับก็เดินตามที่พี่เลี้ยงเทรนเนอร์สั่งลุยนะครับเสือขาว เดินติดตลอด ต้องตีให้ท่วมตีให้ยุบเลยนะครับ แม่แต่เสือมณีเขาก็จัดจ้านครับ มีเหลี่ยมตัวช่วย พอออก
เดินต้องเดินให้ตลอดด้วยนะ มาเดินเดินหยุดหยุดไม่ได้นะ เจอศอกเจอศอกมามาสู้ในสู้ในจับมาจับเค้นเน้นมาบงในตีได้เปล่าตีได้เปล่าพลิกเหลี่ยมตีด้วยซ้าย เสือขาวทีมงานสั่งเดิน อย่าหนีอย่าถอยอย่าหยุดอย่านิ่งเดินอย่างเดียวเปิดเกมเสือขาว
เวลายังมีนะครับ นี่ยกที่สี่ เสือมณีก็รอ
เปี้ยงเจอซ้าย
นานๆหัวทีครับแต่เอาออกแบบคุณภาพอ่ะพี่ปะ
อ้าวมีมีเสียงเฮเริ่มมาเหมือนกัน
ยังมีเฮยังมีเฮครับเวลายังมีครับ
เสียงเฮ เสียงเฮเริ่มมา รับคอยรอคอยรอ อ้าวไม่เดินไม่เดินทีมงานสั่งเดินไม่เดินไม่เดินไม่ได้ต้องเดินนะครับ
ไม่เดินโดนซ้ายครับเสือขาวต้องเดินนะครับ ฮะเพราะว่าจังหวะแข้ง แรกเตะกันแล้วนี่เป็นรองครับเป็นรองเสือมณี
เปี้ยงครับแข้งซ้ายเจอซ้ายคืนแข้งซ้ายติดใน มาตีได้ไหมวงในตีไม่ได้ตีไม่ได้ อ้าวสถานการณ์ มาถึงตรงนี้ยังไม่ได้นะว่าถึงปลายยกนี่สำคัญนะทำได้เป็นเรื่องนะ ทำได้เป็นเป็นเรื่องนะปลายยกไอ้เหี้ยก่อนน้ำตัวน้ำมวยยังมั่นใจนะฝ่ายน้ำเงินไม่เดินไม่เดินอยู่ที่กรรมการ
เยี่ยมยกสี่นะพี่ปะ
อ่าในยกสี่อยู่ที่กรรมการ
ยกสี่นะครับ ยกสี่ครับ ทำการใช้ยุทธ พยายามมองนักมวยมาสานแข้งแรกกันครับซ้ายเจอซ้าย
แม่ แข้งซ้ายแข้งนี้เตะเข้าไปนี่สวยงามนะ เสือขาว เอาเสือมณีเสือมณีเดินบ้างเปี้ยงครับติดบังติดบังเฮโลโลสารพาความวุ่นวายเกิดขึ้นแล้วความวุ่นวายเกิดขึ้นในเวทีมวยธนากรปลายยกใครทำได้ดีปลายยกใครทำได้ดีตีด้วยขวาโต้ด้วยซ้ายเอาโต้ด้วยซ้ายตั้งเหลี่ยมตีด้วยขวาเอาละครับเฮโลโลสารพา อาอยู่ที่กรรมการต้องไปว่ากันชิงกันยกห้าอีกแล้ว
ปลายยกสี่นะครับใครจะได้ครับ ต่างฝ่ายต่างไม่เข้าดูแล้วก็มั่นใจเหมือนกันนะครับ แต่นี่เป็นยกสี่นะครับไม่ใช่ยกห้านะครับ <laughs> นี่มันยกสี่ ขยับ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  เสือมันเสือมันดีเข้าครับซ้ายแล้วตัวซ้ายเสือขาวหัวซ้ายมา วงในวงในวงใน ต่างฝ่ายต่างตีครับวงใน
มั่นใจทั้งสองฝ่ายครับคุณผู้ชม แต่ว่าพี่เลี้ยงคนดูไม่ได้เป็นคนตัดสินนะกรรมการครับเดี๋ยวลุ้นกันต่อยกห้านะครับ
ผ่านไปสี่ยกแล้วนะครับขึ้นยกสุดท้าย ทำไปทำมานี่มวยคู่นี้ก็ กลายเป็นว่ามาชิงดำมาอีกหนึ่งคู่นะครับพี่ปะ
น่าจะบอกว่าเป็นสามนาทีแห่งการหาผู้ชนะใครทำได้ดีเอาไปครับชัยชนะในยกนี้นะครับเอามาลุ้นเปิดโอ้ยมีต่างฝ่ายต่างแลกศอกวงในพยายามเน้นในเหมือนเดิมครับทางด้านเสือขาว
วงในทางด้านเสือมณีก็สู้นะครับ น้องเอ็มบอกว่าต้องสู้เข่าด้วยครับ วงนอกทำดีอยู่แล้วนะซ้ายมาครับเสือขาว จับในจับในจับในหมุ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 น ได้ไหมโอ้โหเสือขาวตีก่อนจากครับ
เฮลโลสารผาเฮฮากันทั่วล็อกครับ ตลาดวุ่นนี่วุ่นวายแล้วครับคุณผู้ชม วุ่นวายแล้วแข้งซ้ายเตะแล้วมีศอกซ้ายมาเสริมเข่าขวาตีไปเรื่อยเอาไว้ยังไงกรรมการชัยยุทธขำนาเรศ ขยับเปิดเกมเดินทรงเอาไว้ยังไงปลายยกสำคัญมากใครทำได้ดีเอาไปครับชัยชนะ
ครับเสือขาวจะเข้านะครับขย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 ับออกไม่ออกออกไม่ออกซ้ายติดบัง เสือมณีไล่แขนไล่แขนวงวงในยกเข่าครับเสือมณี เอาละครับ ไม่รู้ ใครเป็นใครเลยครับ อยู่ที่กรรมการพี่ปะ
เดินต้นยก กลางยกไม่เดิน ไม่เดินทรงมวยเป็นยังไง ลีลาทรงมวย อะไรจะเกิดขึ้นแต่อยู่ที่กรรมการอย่างเดียวนะ
ครับ
ทีมงานยังสั่งเดินนักมวยไม่เดินอ่ะอย่างนี้เสียหายนะ <laughs> ถ้าทีมงานสั่งเดินแล้วนักมวยไม่เดินถือว่าเสียหายนะ กรรมการชัยยุทธเริ่มห้ามเอามาต่อสู้กันใหม่ขยับเดินอีกแล้ว เดินเดินจุดๆครับนี่เกมของเสือขาว
ครับ เดี๋ยวพยายามจะเน้นในครับแต่มันตีไม่ได้นะครับเสือขาว ช่วงนี้
คือมวยบางครั้งในเรื่องของทรงมวยนี่สำคัญนะคุณหนึ่ง
เสือ ครับ
เดินเดินหยุดหยุดเดินเดินหยุดหยุด เดี๋ยวกรรมการมองมาหาพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงก็ให้เดินแต่นักมวยไม่เดินเนี่ยเสียหายแล้วในเกมตรงนี้นะนี่อะ
ครับ
อย่างเช่นคู่นี้เป็นต้น
<laughs>
แกก็ต้นยกก็เดินนะเดินพอ เหนื่อยหน่อยก็หายใจเป็นบางเงินปลาทองละ
ครับเนี่ยทีมงานของคุณศรีเมืองบอกไม่ต้องเข้าแล้วครับ
อ่า
ขอให้เสือมณีคุมจังหวะเอาไว้ครับมั่นใจครับ
พอมาถึงตรงนี้สถานการณ์เกมทุกอย่างก็เลยสงบเลยสงบนิ่งเลยนะครับ นี่ ยังไงอย่าลืมวันที่ยี่สิบหกเอ้ยวันเสาร์หน้านี่เสาร์ที่สิบสองนี่นะมวยดีนะ
จิตเมืองนนท์จิตเมืองนนท์
อ่านี่ซอเอซอเอโปรโมเตอร์นะเพชรสมจิตเจอกับเพชรสุพรรณ
เพชรตัดเพชรครับคู่เอกครับเสาร์หน้า บนเวทีจบแล้วนะครับ เดี๋ยวรอกรรมการรวมคะแนนครับว่าจะไปทางไหน เสือไหนจะเข้าวินนะครับระหว่างเสือมณีกับเสือขาว ไปไหนครับไปไหนครับกรรมการ ไปไหนครับ ไป Sueamani Kaewsamrit ครับ เอาชนะคะแนนไปนะครับ คุณศรีเมืองก็คงจะมีความสุขนะ
ติดตามอยู่หน้าหน้าหน้าจอหน้าจอ
อ่า อ่าได้ได้ดาวรุ่งรุ่นใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งคนนะครับ
อ่า
นี่น้องเอ็มลูกชายคุณศรีเมืองรูปหล่อด้วยนะ
ดูแลยังไง
เก่งด้วยนิสัยดีด้วยนะครับน้องเอ็มครับ
ฮะ
อีกครั้งกับความยิ่งใหญ่แห่งศึกมหาชน ตัวจริงของจริงในรายการยอดมวยวันทรงชัย ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง